กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสถาบันอุดมศึกษานะของชาวสยามในสมัยแรกเริ่มนะครับว่าจะเป็นที่ใดนั้นมาติดตามกันในช่วงนี้ครับ การสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนับเป็นการก่อกำเนิดมหาวิทยาลัยที่มีการศึกษาตามแบบตะวันตกเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองสี่ห้าเก้า แต่ก่อนหน้านั้นนะมีข้าราชการผู้ใฝ่ใจในการศึกษาได้เสนอแผนการยกสถานะจากโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช สองสี่ห้าหก โดยพระยาวิสุทธสุริยศักดิ์เสนอให้จัดการเรียนการสอนระดับ การอุดมศึกษาด้วยการตั้งมหาวิทยาลัยให้มีการสอน แปด แผนกสำคัญก็คือวิชาแพทย์ วิชาอาจารย์ วิชาเนติบัณฑิต วิชาราชบัณฑิต นะครับ วิชานวโกศล วิชาพาณิชยการ วิชากสิการ นะ และก็ความรู้บ้านเมืองนะครับ พวกวิชาเหล่านี้นะถ้าแปลเป็นภาษาปัจจุบันนะครับ วิชาแพทย์รู้อยู่แล้ว วิชาอาจารย์รู้อยู่แล้ว วิชาเนติบัณฑิตรู้อยู่แล้ว วิชากฎหมายนั่นเองนะครับ วิชาราชบัณฑิตเนี่ยก็คือวิชาหนังสืออย่างสูงและการเรียนการศึกษา นวโกศลก็คือการ engineer นะวิชาช่าง วิชาพาณิชยการก็คือวิชาการค้าขาย วิชากสิการก็การเพาะปลูก ความรู้บ้านเมืองก็คือการทูตและ politics และการปกครอง พร้อมทั้งให้แบ่งปันนักเรียนเนี่ยเป็นสองประเภทก็คือนักเรียนในสำนักและก็นักเรียนนอกสำนัก ซึ่งนักเรียนในสำนักจะอยู่ในสำนักต่างๆ ที่มีอยู่โดยมีอาจารย์ผู้ปกครองประจำสำนัก ส่วนนักเรียนนอกสำนักก็เป็นนักเรียนที่มาเช้ากลับเย็น พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ